สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นบทความของคุณเปลวสีเงินประจำวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ที่เขียนลงเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับชื่อตอนว่าเขาแก้กันอีกแล้วพี่ขา 22-24 มิถุนายนนี้เป็นช่วงการเมืองติดสัตว์อภิวัตประชาธิปไตย ฉะนั้นใครจะไปทางไหนสำรวจเส้นทางให้ดีก่อนไม่งั้นจะติดแงกคาถนนเอาได้ที่สภาสถานสสสวรวม700คนเขาจะประชุมรัฐสภากันวาระแก้รัฐธรรมนูญฉบับกินยากโกงยากให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับกินง่ายโกงง่ายตามท้องถนนแถวแถวราชดำเนินทำเนียบหน้าสภาพวกจิตไม่ว่างทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งส้มทั้งมือตบตีนตบ5นิ้ว3นิ้วเขาจะมีกิจกรรมรกชาติกันตะโกนกันจังไม่มีเสรีภาพไม่เป็นประชาธิปไตยแต่กลับทำจันไรเมืองกันได้ตามใจชอบทุกอย่างไม่ว่างเว้นก็แปลกดีอยากให้ลองไปทำอย่างนี้ที่สิงคโปร์เวียดนามกัมพูชามาเลกระทั่งกับที่อเมริกาฝรั่งเศสดูบ้างแล้วดูสิว่าด้วยประชาธิปไตยตามใจกูบ้านเขากับบ้านเราบ้านไหนจะมีเสรีภาพให้มากกว่ากันจิกหัวนายกด่าไม่พอเหิมเกริมหยาบช้าก้าวล่วงถึงสถาบันก็ยังชูคอเชิดหัวอยู่กันสบายในมหาลัยบ้างในสภาบ้างในพรรคบ้างในสถานที่ราชการบ้าง ขนาดนั้นมันยังว่าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีเสรีภาพเผด็จการครองเมืองต้องเลียนแบบประชาธิปไตยระบบทักษิณอย่างนั้นกระมังเอาอย่างที่หาศพเจอบ้างไม่เจอบ้างแบบนั้นน่าจะเป็นเสรีภาพที่ถูกใจกัน เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนั้นเมื่อฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านผลประโยชน์ลงตัวกันบรรลือบรรลัยก็ร่วมกันบรรเลงเป็นเพลงแก้ให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นในวันนี้สรุปประเด็นให้เข้าใจก่อนญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเสนอที่ประชุมรัฐสภาพิจารณามีทั้งหมด 13 ฉบับพลังประชารัฐ 1 ฉบับเพื่อไทย 4 ฉบับพรรคร่วมรัฐบาล 8 ฉบับความจริงมี 14 ฉบับอีกฉบับเป็นของเพื่อไทยบวกก้าวไกลที่ให้แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 แล้วตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับประธานรัฐสภาชวนหลีกภัย ยังไม่บรรจุเข้าวาระเพราะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้แล้วว่าทำไม่ได้เว้นแต่ทำประชามติถามประชาชนก่อนว่าจะให้ตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับได้หรือไม่ถ้าเสียงข้างมากโอเคค่อยทำเพราะรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับนี้ผ่านประชามติด้วยเสียงข้างมากมาแล้วนี่เป็นแบบนี้ท่านประธานชวนจึงแขวนร่างนี้ไว้ก่อนทั้ง 13 ฉบับนี้ทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านเขาสมานฉันท์กันในประเด็นใดบ้างขี้เกียจอ่านบอกตรงๆเอาแค่ประเด็นหลักละกันที่รัฐบาลค้านเอาด้วยกันก็มีเลือกตั้งบัตร2ใบ สสระบบเขต 400 คน ระบบปาร์ตี้ลิสต์ 100 คน จากฉบับปราบโกง เปิดช่องให้โกงได้นำไปสู่การแก้ไขกฎหมายเชื่อมโยงคดีทุจริตนักการเมืองหมดอายุความได้ให้นักการเมืองเข้าไปล้วงลูกระบบข้าราชการประจำได้เข้าไปยุ่งเอี่ยวเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณแผ่นดินได้ ปิดสวิตช์สวไม่ให้ร่วมโหวตเลือกนายกและนายกจะมาจากการเสนอชื่อสสคนไหนก็ได้ไม่ผูกขาดเฉพาะนายกบัญชีรายชื่อของพรรคตอนเลือกตั้งเท่านั้นเบิกทางให้แก้ไขรัฐธรรมนูญได้คล่องคอขึ้นโดยยกเลิกเงื่อนไขสวไม่ให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดทางเช็คบิลคสช.ยกเลิกมาตรา 279 ว่าด้วยบทบัญญัตินิรโทษกรรมคสช.ที่ทำรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 อ้างว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีรัฐประหารเกิดขึ้นได้อีกโละทิ้งยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีและการปฏิรูปประเทศนี่คือเมนคอร์ดที่พลังประชารัฐเพื่อไทยบวกพรรคร่วมจะสมานฉันท์กินโต๊ะกันตลอด 3 วันนี้ส่วนออเดิร์ฟก็มีแก้กระบวนการกล่าวโทษปปช.บ้างสิทธิเสรีภาพประชาชนบ้างว่าด้วยการปกครองท้องถิ่นบ้างเหล่านี้ก็จะสั่ง ก็ได้ไม่สั่งก็ได้ที่มีในเมนูเผื่อใครจะว่าไรวะรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนแต่ดูแต่ละมาตราที่แก้มันแก้เพื่อเปิดช่องเข้าไปกินหัวประชาชนนี่ว่าก็จะได้บอกได้ว่านี่ไงนี่ไงแก้เพื่อประชาชนเขาแก้หมวดสิทธิเสรีภาพด้วยนะเว้ยเห็นอย่างนี้แล้วท่านว่าอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผมจะบอกว่าสำหรับ ความใคร่กันให้มันสำเร็จความใคร่กันให้มันไปเลยครับพี่แล้วปลายปีผมจะยุบสภาแล้วที่แก้นั่นแท้งน้องมดลูกมาตรา 147 เรียบคือในมุมมองผม 13 ฉบับที่เข้ารัฐสภาวันนี้ 24 มิถุนาโหวตจะรับไม่รับฉบับไหนกันบ้างนั้นสมมุติรับทุกฉบับจนแก้สำเร็จยังไงยังไงเลือกตั้งใหม่ปี 2565 ก็ยังไม่ทันที่จะนำกติกาตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขใหม่มาใช้จะบอกว่าแก้ไม่กี่มาตราเองไม่นานเป็นปีหรอกผมก็บอกว่าที่คิดกับที่จะเป็นมันไม่เหมือนกันแก้ไม่กี่มาตราใช่แต่แก้มาตราหนึ่งมันโยงไปทั้ง279 มาตราไม่แค่นั้นยังส่งผลไปถึงกฎหมายลูกทั้ง 10 ฉบับจึงต้องไล่แก้ตามตัวแม่ไปด้วยทั้งหมดอย่างน้อย 3-4 ฉบับต้องแก้ตามและต้องเสร็จก่อนจึงจะเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขใหม่ได้ซึ่งต้องอนุวัตให้ตามกันไปด้วยเกือบทุกมาตรา นี่พูดด้านว่า แก้กันสำเร็จเสร็จสมอารมณ์หมายนะมาดูด้านอารมณ์ค้างบ้าง โหพวกคุณนึกว่าอยากแก้ตรงไหนที่ พวกกูอยากได้ก็รวมหัวเอากันได้ง่ายอย่างนั้นหรือสสสวนึกว่าเป็นพ่อทุกสถาบันงั้นหรือไม่เห็นหัวสถาบันประชาชนที่ให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ลืมตาดูโลกบ้างหรือแก้เอาบัตร2ใบสส400คนปาร์ตี้ลิสต์100ก็โอเคแต่แก้จากปราบโกงเปิดช่องเข้าไปโกงมันจะโยงยาวไปถึงให้พวกโกงหนีคุกหมดอายุความกลับเข้ามาอย่างเท่ๆนี่สิคนไทยเล่น TikTok เป็นแล้วนะไม่ได้โง่ เหมาเข่งจนคิดไม่ทันตามไม่ทันอย่างนั้นหรอกตามผลโพลที่เปอร์เซ็นต์นำโด่งเป็นเปอร์เซ็นต์เชื่อศรัทธานายกประยุทธ์ต่างหาก ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เชื่อศรัทธาพรรคพลังประชารัฐโดยตรงรู้ไว้ด้วยฉะนั้นเป็นคางคก8 เดือนได้ฝนเข้าหน่อยทำขึ้นวอนำหน้าแก้จากปราบโกงปูทางให้นักการเมืองมีช่องโกงในระบบข้าราชการประจำและการมีอำนาจครอบงำการใช้งบประมาณประเด็นปิดสวิตช์สวเลือกนายกนั้นผมเฉยๆสมมุติผมเป็นนักมวยพร้อมขึ้นชิงแชมป์มึงว่ามาเลยกติกาอะไรเวทีไหนบอกมาน็อกอย่างเดียวไม่ต้องรอรวมคะแนนให้ครหาฉะนั้นจะปิดจะเปิดสวเอาไงก็เอากันไปไม่สนไม่แคร์คลับเห่าด้วยคนที่ผมสนและแคร์เรื่องนี้มีอยู่คนเดียวชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าแก้จากปราบโกงเป็นเปิดช่องโกงคนชื่อประยุทธ์ปิดสวิตช์สภาขึ้นมาแล้วก็ขันจอวอเลยนะลุงป้อมจะบอกให้ นี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน คุณเปลวสีเงินนะครับเขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ก็ไปลองคิดลองคำนวณนะครับทั้งหมดแล้วกันครับว่าสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้มันจริงเท็จประการใดแต่ถ้าในมุมมองของผมนั้นก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เวลานี้หลายคนนั้นก็จับตาจับจ้องมองโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐจะให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไปได้แบบนั้นหรือโดยเฉพาะร่างของพลังประชารัฐที่มีโอกาสเปิดช่องให้นักการเมืองนั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงบประมาณซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้สุดท้ายมันจะนำพาไปสู่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วรวมถึงคนที่เคยนะครับทุจริตคอร์รัปชันนั้นจะกลับบ้านมาอย่างเท่ๆหรืออยากจะให้มันกลับไปวังวนหรือว่าวนเวียนเหมือนเดิม นั่นก็คือเรื่องของการเมืองบนท้องถนนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้ก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องของนักการเมืองแต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่าลืมว่า 16 ล้าน8แสนคนนั้นมีมติรับร่างรัฐธรรมนูญรับรัฐธรรมนูญแล้วก็ใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้วันนี้อยู่ดีๆบรรดานักการเมืองอ้างประชาชนจะไปแก้ไขจะไปกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโดยไม่เห็นหัวประชาชนมันจะได้แบบนั้นได้อย่างไรครับ